สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาชมรถใหม่ของเรานะครับ ก็เป็นรถเก่าของเขาเป็นรถใหม่ของเรานะครับ เราก็ไปซื้อมือสองมาต่อจากเขานะครับ รถตัวนี้เป็นรถปีหกหนึ่งหกสองนี่แหละครับผม ถ้าจำไม่ผิด เป็น Isuzu Deca สามหกศูนย์นะครับ Fxz ตัว สิบน็อตนะครับ นี่เดี๋ยวเราพามาชมภายนอกคร่าวๆนะครับ เขาก็ แต่งมาเต็มเลยครับ กระจกนาซ่ามิชลินใบปัดน้ำฝนนะครับ ตอนนี้เราก็ ครอบครอง โดยถูกต้องหมดแล้ว ติดสติกเกอร์บริษัทเข้าไปนะครับ ตัวนี้จะเป็นแม่ลูกนะครับเป็นแม่ลูกดำนะครับเป็นพื้นเรียบ ดำได้นะครับ สภาพก็สวยเลยนะครับ นี่ครับ ภายในเอ่อภายนอกรวมๆนะครับ เป็นรถดำ เดี๋ยวเราพาชมรอบๆนะครับ เป็นตัวสิบน็อตทั้งหัวทั้งหางนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ก็รถจอดค่อนข้างเยอะ ก็จะ มีที่เดินน้อยๆหน่อยฝนก็ตกนะครับ ช่วงนี้พายุเข้า ฝนก็ค่อนข้างเยอะ ที่จอดก็จะเบียดเบียดกันหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราพามาชมรอบๆ อันนี้ฝั่งฝั่งท้ายนะครับตัวลูก เดี๋ยวเราก็จะเอามาแต่งต่อนะครับ บางฝุ่นกำลังสั่งมานะครับเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ นะครับ ตัวท้ายของตัวแม่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเสริม แต่งเติมไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ ไปเอามาได้ประมาณ <coughs> สองสามวันแล้วครับ ลองวิ่งงานแล้วเที่ยวหนึ่งสภาพโดยรวมก็โอเคนะครับ ถามจากคนขับเรา มีสติกเกอร์กระจกด้วยนะครับ พาไปชมฝั่งฝั่งทางหนึ่งนะครับ เป็นรถดำพื้นเรียบครับ ก็ ถังน้ำมันไฮดรอลิก อยู่ฝั่งตรงนี้นะครับ บางที่เขาก็เอาไว้ตรงข้างในตรงกลาง แต่นี้อยู่ข้างๆเพื่อดู ดูง่ายนะครับ เวลาเช็คน้ำมันไฮดรอลิก เวลาเราจะยกดัมนะครับ ก็จะค่อนข้างดูง่าย นี่ก็ฝั่งทางหนึ่ง ประมาณนี้ ตัวล็อกดำ เขาไปต่อมาจากอู่ที่ขอนแก่นนะครับ คันนี้ ก็สวยครับยังสวยอยู่ รถยังใหม่ๆ เดี๋ยวเราพาไปชม ข้างในกันครับ อ่ะคนขับเรานอนนะครับ เฝ้ารถ เดี๋ยวเราพาไปชมข้างในกันนะครับ ภายนอกโดยรวมก็ เขาก็แต่งมาแล้วก็สวยนะครับ กระจังหน้าเลย ภายในก็ยังเอี่ยมๆใหม่ๆอยู่เลยนะครับ นี่ครับ อันนี้คนขับเราก็ได้ขึ้น มาขับแล้ว ก็เลยของอาจจะรกๆหน่อย เสื้อผ้าแก ภายใน ต่อพัดลมมาด้วยนะครับ ต่อไฟเพิ่มในหัวเก๋ง
พี่ได้แล้วเหรอ
ฮะ
ได้ได้รหัสแล้วเหรอ
รหัสอะไรครับ
เขาส่งไป
เงินอะไรอ่ะ
ฮะเงินยูทูบ
ยังยังยังไม่ได้
ฝากฝากช่องผมด้วย
อันนี้ก็พี่ยอดครับ ช่องสวัสดิ์เทเลอร์ซิ่ง
เปลี่ยนใหม่แล้วยอดแบกตู้แบกดิน แบกตู้แบกเหล็ก
แบกตู้แบกเหล็กแล้วทีนี้ขนตู้ขนเหล็กเอาหมดทุกอย่างครับ พวงมาลัยก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ตัวใหม่ เลขไมล์ก็ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อยหกสิบนะครับ ไม่เยอะนะครับ กับรถสามสี่ปี ตัวใหม่ เลขไมล์น้อยๆ ตัวนี้น่าจะเป็นสวิตช์พัดลมเขาต่อมา เราลองเปิดดูเนี่ย พัดลมติดแล้ว โอ้โห เย็น ไม่ต้องสตาร์ทเครื่องนอนเลย ค่อนข้างเย็นนะครับ พัดลม ภายในก็ถือว่าสภาพ โอเคนะครับ สภาพดีสวยครับ ไม่ หนึ่งแสนเก้าหมื่น ก็เฉลี่ยก็อีก สามพัน โล ก็สองแสนก็ไม่เยอะนะครับ แล้วก็หัวเกียร์เบรก ก็มีประมาณนี้ครับ พามาถ่ายดูคร่าวๆ ส่วนตัวนี้ ช่างศูนย์ฮีโน่กำลัง เข้ามาเช็ค รถฮีโน่ทุกคันให้นะครับ นี่พี่ยอดก็เอารถเข้าไปเช็คแล้ว คันหนึ่งเสร็จแล้ว คันหนึ่งก็ เดี๋ยวเข้าไปเช็คให้ เช็คให้ทุกอย่างนะครับ เดี๋ยว เรามาพามาชมคันนี้ก่อนคร่าวๆนะครับ ปิดพัดลม พัดลมดับ ถือว่าสวยครับ คันนี้ ข้างๆก็แต่งเป็นลายเลสมานะครับ อันนี้ฝนมันตก เพิ่งล้างไปแล้วก็มันก็เปื้อนต้อง ทำการล้างบ่อยๆนะครับ ชุดพวกนี้ ตรงนี้ก็ต้องขัดต้องเช็ดบ่อยๆ ก็จะเงาครับ โดยรวมก็สวยงามครับ คันนี้ วิ่งงานก็ ปกติ ระบบก็ปกติทุกอย่าง บรรยากาศรอบๆนะครับ วันนี้ วันอาทิตย์ก็เข้ามาจอดที่ร้านกันหมดนะครับ ช่างศูนย์ก็กำลังเช็ค ไล่เช็ครถให้นะครับ เดี๋ยวเรามาถ่ายทำให้ดู ก็พามารับชมเล็กๆน้อยๆครับใครอยากดูตรงไหนหรือส่วนไหนก็ บอกได้ครับก็เดี๋ยวเราพามาไล่ชมเรื่อยๆ ไม่รู้จะพาดูอะไรเหมือนกัน เพราะว่าโดยรวมมันสภาพก็ดีทุกอย่างครับ พามาดูภายนอก เฉยๆนะครับก็เป็นรถใหม่ที่ บริษัทของเรานะครับ ก็เลยพามาชม ก็เดี๋ยวว่างๆจะถ่ายทำคัน ยู ดี หน้าเลทที่เราเอามาใหม่ ให้ชมอีกทีนึงนะครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วไปรับตู้มาแล้ว เดี๋ยวจะลองวิ่งงานดูแล้วนะครับ ตอนนี้ช่างไฟก็ไล่ระบบไฟให้ทุกอย่างสมบูรณ์ทุกอย่างนะครับ กับเจ้า ยู ดี นะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นเจ้า Isuzu Deca สามหกศูนย์ สามร้อยหกสิบนะครับหรือเขาเรียกกันสั้นๆว่าก็สามหกสามหกนั่นแหละครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมอีกครั้งครับผม มีอะไรเดี๋ยวเราพามารับชมกันอีกทีครับ สวัสดีครับ